สวัสดีค่ะมาพบกับน้องอันนาคนดีคนเดิมอีกแล้วนะคะกับช่องอันนา Channel นะคะ น้องอันนาก็จะมาชวนพี่ๆระบายสีน้ำนะคะ แล้วก็จะมาสอนวิธีผสมสีด้วยค่ะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องนะก็จะใช้สีน้ำตัวระบายสีน้องนะคะแต่ว่า แต่ว่าเออบางครั้งสีก็จะไม่ครบนะคะน้องนะก็จะผสมสีให้ดูค่ะวิธีผสมสี สีแดงผสมกับสีน้ำเงินได้สีม่วง สีแดงผสมกับสีเหลืองได้สีส้ม ผสมกับสีเหลืองได้สีเขียว ม่วงผสมกับสีน้ำเงินได้สีคราม ผสมกับสีเหลืองได้สีเขียวอ่อน สีส้มผสมกับสีแดงได้สีแสด ค่ะวันนี้นะคะน้องนาก็จะมีเพื่อนมาทำด้วยนะคะก็จะเป็นน้องนาวากับน้องนาวีนะคะ นี่ก็คือผลงานของพวกเราค่ะ วันนี้เราก็สนุกสนานมากเลยนะคะพี่ๆชอบของใครอย่าลืมเมนมาใต้นี้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องอันนานะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย